สวัสดีพี่น้องชาวโป่งกวางทุกท่านนะครับ เช้านี้ประกาศจากทางอำเภอ จากราชการมาแจ้งให้พี่น้องได้ทราบกัน เรื่องของการทำมาหากิน เรื่องของใช้ชีวิต ป้องกันภัย พี่น้องทุกคนฟังอย่างตั้งใจเด้อครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โป่งกวางน่าอยู่เชิดชูคุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับผมนายวีรชัย โกษาจันทร์ อายุ 46 ปี เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโป่งกวางหมู่ที่ 4 ตำบลปลาบ่า อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ขอนำเสนอผลงานการปฏิบัติหน้าที่ ดังต่อไปนี้ครับ
หมู่บ้านโป่งกวาง ตั้งอยู่บนเทือกเขาสูง มีป่าต้นสนอายุ100 ปีเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญและอุดมสมบูรณ์ ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาสลับซับซ้อน เป็นที่ราบเชิงเขาหินทรายเป็นส่วนใหญ่ บ้านโป่งกวางมีประชากรทั้งสิ้น 74 ครัวเรือน คิดเป็นจำนวน 328 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีการดำเนินงานและการบริหารจัดการหมู่บ้าน ผ่านกลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน โดยมีนายวีรชัย โกษาจันทร์ เป็นผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบัน ด้านบุคลิกภาพ ในฐานะที่ได้รับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกบ้าน ยึดมั่นในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ประเพณีอันดีงามของสังคม และจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ ตลอดจนรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ในการดำเนินงานพัฒนาหมู่บ้าน ได้มีการวางแผนแบ่งภาระหน้าที่ของคณะกรรมการหมู่บ้านตามบทบาทและหน้าที่ ยึดกรอบระเบียบของทางราชการอย่างเคร่งครัด และสร้างความปรองดองในพื้นที่ เปิดโอกาสให้คนในชุมชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน เช่นการประชุมประจำเดือน การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในพื้นที่ ผลการปฏิบัติงาน ด้านการบริหารจัดการของผู้ใหญ่บ้าน ได้ใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้านจำนวน 15 คน ประกอบด้วยคณะกรรมการ 6 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย ฝ่ายแผนพัฒนาหมู่บ้าน ฝ่ายส่งเสริมเศรษฐกิจ ฝ่ายสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข และฝ่ายการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ด้านอำนวยการ ได้มีการวางระบบการจัดการงานธุรการ การรับจ่ายและเก็บรักษาเงินและทรัพย์สินของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ มีการจัดประชุมประจำเดือน และใช้เสียงตามสายของหมู่บ้านในการประชาสัมพันธ์ และชี้แจงข้อราชการให้ประชาชนในหมู่บ้านรับรู้โดยทั่วกัน ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย ได้มีการส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายและกติกาข้อบังคับของหมู่บ้าน ตลอดจนรณรงค์ให้ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ได้ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านในการแก้ไขปัญหาและป้องกันปัญหายาเสพติด ด้วยการออกตรวจตราเวรยาม และส่งผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัด ให้ความสำคัญกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ ทั้งการประชาสัมพันธ์ สอดส่องดูแลร่วมกับคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ มีการจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัย เพื่อดูแลรักษาทรัพย์สินของคนในหมู่บ้านร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ ทั้งในวันปกติและเทศกาลวันหยุด มีแผนป้องกันภัยฉุกเฉิน ทั้งภัยธรรมชาติและการโจรกรรม รวมไปถึงการตรวจตราความสงบเรียบร้อย จัดตั้งเครือข่ายข่าวในการป้องกันเหตุร้าย อาชญากรรม ร่วมกับอำเภอและจังหวัด ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดเก็บและจัดทำข้อมูลพื้นฐานต่างๆ ของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ ได้แก่ข้อมูลจปฐ ข้อมูลกทช 2ค ข้อมูลไทย QM และข้อมูลปัญหาต่างๆ ของหมู่บ้าน โดยได้นำข้อมูลที่ได้ไปใช้ในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน ผ่านเวทีการประชุมหมู่บ้าน เวทีประชาคม และวิเคราะห์อย่างมีขั้นตอน และมีการประสานส่งต่อโครงการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาหมู่บ้าน ให้กับส่วนต่างๆ เพื่อขอรับสนับสนุน อันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาของหมู่บ้านอย่างเป็นรูปธรรม ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจ บ้านโป่งกวาง ได้มีการน้อมนำการดำเนินงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มาประยุกต์ให้เข้ากับบริบทของพื้นที่ ด้วยการดำเนินโครงการส่งเสริมการผลิต การสร้างมูลค่าเพิ่ม และขีดความสามารถสินค้าเกษตร กิจกรรมต่อยอดขยายผลโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตามแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ และดำเนินงานแก้ไขปัญหาผลผลิตเกษตรตกต่ำให้กับประชาชนในหมู่บ้านโป่งกวาง มีการพัฒนาและส่งเสริมให้ประชาชน ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักในการประกอบอาชีพ ด้วยการทำเกษตรแบบผสมผสาน ไม่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างเดียว สนับสนุนและส่งเสริมให้มีการใช้ปุ๋ยคอก และปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อลดต้นทุนปัจจัยการผลิต ทำให้เกิดรายได้หมุนเวียน และช่วยลดความเดือดร้อนต่างๆ มีผลิตภัณฑ์ที่สำคัญคือ เมคคาเดเมีย ขิงผล และน้ำเสาวรสเป็นต้น ได้มีการบูรณาการกองทุนภายในหมู่บ้าน เป็นเครื่องมือเพื่อใช้ในระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งพาตนเอง ได้แก่ กองทุนสนับสนุนให้กับหมู่บ้านอพป กองทุนหมู่บ้านโป่งกวาง กองทุนหมุนเวียนบ้านโป่งกวาง กองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนกขคดเป็นต้น ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข บ้านโป่งกวางได้ให้ความสำคัญกับคนทุกช่วงวัยในหมู่บ้าน ทั้งผู้สูงอายุ เด็กเล็ก เยาวชน สตรี และผู้ด้อยโอกาส มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และเสริมสร้างสุขภาพให้กับคนทุกช่วงวัย เช่น กิจกรรมกีฬา กิจกรรมออกกำลังกาย การอบรมอาชีพ กิจกรรมจิตอาสา การดูแลช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคม มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนรักษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อม เช่น การปล่อยปลา การรณรงค์งดเผาป่า การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน การบริหารจัดการขยะในพื้นที่ให้เป็นไปอย่างถูกต้องปลอดภัยถูกสุขลักษณะ ตลอดจนการดูแลพื้นที่ภายในหมู่บ้านให้เป็นระเบียบ หน้าบ้าน น่ามอง มีการประสานเครือข่ายด้านสาธารณสุขในพื้นที่ ในการจัดกิจกรรมด้านสาธารณสุขให้ได้มาตรฐาน เช่น การกำจัดลูกน้ำยุงลาย การคัดกรองผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตเป็นต้น ด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ได้ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านในการส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กเยาวชน และผู้ด้อยโอกาส สนับสนุนกิจกรรมการดำเนินงานทางศาสนาภายในท้องที่ และสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของชุมชน ผลการปฏิบัติงานด้านนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยและกรมการปกครอง มีการดำเนินงานกิจกรรมโครงการจิตอาสาพระราชทาน การป้องกันและแก้ไขปัญหาทางด้านสังคม ได้แก่ปัญหาผู้มีอิทธิพล การค้ามนุษย์ อาชญากรรมในพื้นที่ การแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการดำเนินโครงการส่งเสริมการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติ ดำเนินโครงการเกี่ยวกับศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย และการแก้ไขปัญหาผักตบชวา ปัญหาผลผลิตตกต่ำ รวมไปถึงปัญหาหมอกควันในพื้นที่ ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายจังหวัดและอำเภอ ได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา รางวัลพัฒนาระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลไทยดี ได้รับรางวัลการดำเนินงานเกี่ยวกับศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย รางวัลโครงการ To Be Number One รางวัลโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ และได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตแมคคาเดเมียเพื่อความยั่งยืน ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน การปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้ช่วยเหลือนายอำเภอ ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย คอยสดับรับฟัง และดูแลพื้นที่ในปกครองเป็นอย่างดี มีการรักษาความสงบเรียบร้อย อำนวยความเป็นธรรม และอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการ มีการช่วยเหลือกิจกรรมสาธารณประโยชน์ บำบัดป้องภัยพิบัติ นำผู้นำชุมชนเข้าร่วมการอบรมป้องกันภัยพิบัติต่างๆ มีการประสานงานและอำนวยความสะดวกให้แก่ราษฎรในการติดต่อขอรับบริการอย่างดี และเต็มความสามารถ มีการควบคุมดูแล และอบรมให้ความรู้เรื่องระเบียบ กฎหมายที่เป็นประโยชน์และควรรู้แก่ประชาชน มีการจัดประชุมราษฎรเป็นประจำทุกเดือน มีการรายงานเหตุการณ์ไม่ปกติที่เกิดขึ้นให้กับส่วนราชการทราบอย่างทันท่วงที และทั้งนี้ในฐานะผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่กระทรวงทบวงกรมมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ สมกับคำว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุข ผลงานดีเด่นที่ได้ดำเนินการเห็นผลความสำเร็จเป็นรูปธรรม และเกิดประโยชน์ต่อทางราชการและประชาชนในพื้นที่ ได้แก่ การขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา รางวัลโครงการพัฒนาระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลไทยดี ได้รับรางวัลการดำเนินงานเกี่ยวกับศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย รางวัลชุมชนวิถีใหม่ห่างไกล NCDS รางวัลโครงการเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช รางวัลการส่งเสริมอาชีพของคนในชุมชน รางวัลการส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าผลผลิต และรางวัลการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลปลาบ่า
และทั้งหมดนี้คือผลปฏิบัติงาน ของผู้ใหญ่บ้านบ้านโป่งกวางหมู่ที่ 4 ตำบลปลาบ่า อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ขอบคุณครับ